สุดซึ้งฟังแล้วน้ำตาไหลคลิปเสียงไมค์คุยอะไรกับน้องแม็กเวลค่ะ หลังจากที่หนุ่มไมค์พิรัชต์ตัดสินใจถอนคำร้องขอปกครองบุตรร่วมกับซาร่าคาซิงกินีและตั้งใจจะเก็บเงินเข้าบัญชีไว้ให้ลูกของตนเอง ในขณะที่ทางโซเชียลหลายคนออกมาให้กำลังใจไมค์ว่าตัดสินใจถูกแล้วค่ะ ก็จะมีประเด็นในเรื่องของคลิปเสียงที่ทะเลาะกันกับทางด้านซาร่าออกมาเปิดใจถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น ล่าสุดทนายเจมส์นั้นก็ได้ออกมาเปิดคลิปเสียงที่ไมค์ส่งหาน้องแม็กเวลได้โพสต์นั้นได้ระบุแคปชั่นว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ขอมอบให้แม่ยกพ่อไมค์พิรัชต์และน้องแม็กเวลครับโดยในคลิปเสียงนั้นไมค์ได้พูดกับลูกชายว่าแม็กเวล daddy รักแม็กเวลนะครับ คิดถึงแม็กเวลมากๆนะครับ ซึ่งน้องแม็กเวลเองก็ได้ตอบกลับมาว่าแม็กเวลก็คิดถึง daddy ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางเราได้นำมาฝากกันค่ะ